นี่ก็ลอยเท้งเตงมาสักพักแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่แล้วตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วด้วยสิ
เฮ้ย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงซากกระสวยนั่นสักทีเฮ้ย หงุดหงิดชะมัด
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงอะตอนนี้ก็เลยไม่มีอาหารแล้วด้วย
อาหารก็ ไอติม
โอ้ไอติมว้าว เอ้ยอีลิโป
ก่อนหน้านี้ก็เกือบตายมาแล้ว
จะไปหาซากกระสวยเหรอ ถ้าเกิดว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันน่าจะเตะแกแล้วพวกเราน่าจะรอดไม่นานมาแล้ว
เฮ้ย โอ้น่ากลัวจังเลยแต่แกทำไม่ได้แล้วนะเพราะแกตายไปแล้วนะ
เฮ้ยแล้วก็ฉันอุตส่าห์เป็นเพื่อนนายนะนายฆ่าฉันทำไมอะฮะ
เฮ้ยเรื่องนั้นน่ะ แต่เกิดว่าฉันไม่ได้ฆ่าแกก็ report ฉันน่ะสิ ฉันเลยจำเป็นต้องฆ่าแก
สีม่วงโอเคไปไหนมึงคุยกับใครอะ
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่ายาระเบิดก็ไม่มีพวกแกยังจะดีกว่าซะอีก แล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะได้เตะซากกระสวยนั่นเพราะฉันอยู่ห่างมันเดี๋ยวนี้
แต่กูว่าฉันได้ยาซากกระสวยแล้วก็ฉันจะไปดาวดวงนั้นทันทีเพราะงั้นรอดูให้ดีก็แล้วกัน เฮ้ยตายสิเป็นอย่างนี้ของนายตลอดเลยนะเนี่ย
เจ็บปวดเป็นตลกเลยนะ โอ้จริงสิใช่ว่านายน่าจะไปไม่ถึงหรอกนะเพราะว่านะกว่านายจะไปถึงอ่ะนะออกซิเจนของนายก็จะหมดเวลาพอดีอ่ะสิเพราะฉะนั้นพวกเรานั้นจะไปซากกระสวยและขัดขวางนายทุกวิถีก้าวไปกันแล้วพวกเราขอให้เจอกันยมบาลนะ
เข้าใจแล้วเขียวเข้ม งั้นฉันไปละนายยังโกรธฉันอยู่ใช่ไหมเขียวอ่อน คือแบบถ้านายฟังฉันตั้งแต่แรกว่าฉันไม่ใช่ impostor แล้วก็พวกเราคงก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม
เรื่องนั้น คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
เอาอย่างนั้นก็ได้ งั้นรอดูให้ดีก็แล้วกัน
ไอ้สีม่วงนายโอเคไหมเนี่ยฮะฉันคิดว่านายหลอนไอติมมากไปแล้วนะ
นายต่างหากที่หลอนนะเอ้ย ฉันมีความคิดละฉันจะใช้อุกกาบาตนี่ผลักเราไปหาซากยานนั่นตกลงไหม
โอ้ โอ้เข้าใจแล้วครับ
ดีมากถ้างั้นก็ แค่ใช้ไอ้นี่ขอให้ได้ผลทีเถอะ เอาละ ก็ไปแน่นๆนะสีชมพู
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เอาละ เล็งไปตรงนั้น
โอ้มันสุดยอดมากเลยมันได้ผลจริงด้วย
เป็นไงฉันบอกแล้ว เอาละนายจับฉันไว้นะฉันจะดึงซากยานมาหาเราเอง
เข้าใจแล้ว
ลิงจะช่วย
เฮ้ยชิบหายแล้วสีม่วงกับสีชมพูมาแล้ว
ว่าไงนะ ไหน
ให้ฉันดูหน่อย เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
ฉันมาหาแล้ว <laughs> เอาละเสร็จฉันละ อยู่ทำไมสีชมพู
ไม่ได้แล้วสุดแค่นี้
ได้ฉันจัดการเองก็ได้
โอ้สวยแล้วทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่ให้ไปลงดาวนั่นไม่งั้นฆ่าเพื่อนของเราหมดแน่
โอ้ฉันมีความคิดแล้ว รอแป๊บนะ
จะทำอะไรอะสีฟ้า
ในนี้น่าจะมีของโอ้นี่ไงเอาละ นี่ไง
ว่าแต่มันทำอะไรได้
นี่ไง ไอ้สีชมพูชอบไอติมไงล่ะ
อ๋อให้เขาเข้าใจผิดว่ามันคือไอติม
โอ้ชิบหายละเมื่อได้ถึง
อย่านะเว้ยสีชมพู
นั่นมัน
โอ้ยเว้ยเลย สีชมพูไอสิ่งนั้นมันไม่ใช่ไอติมนะฟังฉันไว้มีสมาธิหน่อย
ไอติม
โอ้ยชิบหายละ
เฮ้ย เร็วเข้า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 เฮ้ย เฮ้อที่ว่ามันสายไปแล้วนะสีม่วงยอมแพ้ซะเถอะ
เฮ้ยคนอย่างฉันน่ะไม่เคยยอมแพ้เว้ยเอานี่ไป
เออ
ดูสิ่งนี้ไว้ให้ดีก็แล้วกัน
ฮะ เฮ้อคิดว่าก้อนหินทำอะไรได้เหรอ <laughs> ช่วยแกอะไรไม่ได้
อย่าดูถูกมัน
เป็นไปไม่ได้
เฮ้ย ดูสิว่าฉันมาถึงแล้ว และตอนนี้ฉันจะให้สีชมพูนั้นซ่อมยาลำนี้ซะและเราก็ได้ไปจากที่นี่กันเอ้ยเดี๋ยว แล้วสีชมพูไปไหนล่ะ อย่าบอกนะ
เออ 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 เกาขอโทษ
เฮ้ยโง่เอ้ยงั้นฉันจัดการเองก็ได้
เฮ้ย สีฟ้าสีดำหยุดเขาซะ ฉันคิดออกแล้ว เอ้ยนี่สีเขียวเข้มให้ฉันไม่คุยกับสีม่วงเอง
ก็ขอให้มันได้แล้วกัน เฮ้ยเกะกะ
เฮ้ยสีม่วงฉันยังโกรธสิ่งที่นายกำลังทำอยู่นะ
แล้วมันยังไงฉันไม่แคร์
เอ้ยนายพยายามช่วยสีชมพูเหรอแต่ฉันคิดว่านะสีเขียวเข้มสีดำสีฟ้าพยายามหยุดนายนะ
ไอ้เจ้าพวกโง่นั่นมันหยุดฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะฉะนั้น
ว่าแต่นายคิดว่ามันจะโดนเหรอแล้วว่าแต่ไอ้ก้อนหินนั่นมันคืออะไรกันแน่
แม่นสิแต่ถ้าโดนแล้วก็ฉันก็จะฆ่าพวกมันให้มันเสร็จไปซะ
ฉันไม่ยอมทำงั้นหรอก
เฮ้ยแก
ไม่ไหวเลยจริงๆ
อย่ามาขวางนะ
สีม่วงช่วยเราด้วย
ฉันไม่ยอมหรอกนี่ไงฮะ
เฮ้ย
ถ้านายไม่อยากให้ความรบกวนงั้นมาทำข้อตกลงกันดีกว่าไหม
ฮะ ข้อตกลงอะไรล่ะ
ก็แบบว่า นายก็แค่ห้ามฆ่าพวกเขาก็แค่นั้นเอง
เฮ้อ ข้อเสนอโง่ๆฉันไม่ยอมทำข้อตกลงกับนายหรอกนะ
ก็งั้นสีชมพูก็น่าจะตายนะสิเอาไง
เดี๋ยวก่อน อ๋อคิดออกแล้ว <laughs> งั้นฉันก็แค่อยากจะเอาชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งจากสีแดงมาเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นฉันก็จะไม่ฆ่าใครตกลงไหม
เป็นข้อเสนอที่ไม่เลวนะก็ได้ งั้นมาทำข้อตกลงกัน
ยอดเยี่ยมมาก
ทุกคนดึงสีม่วงเข้ายานเร็ว
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เอ้ยสีเขียวอ่อนนายคิดว่าข้อตกลงนี้จะดีอ่ะไม่งั้นพวกเขาตายหมดแน่
ฮะ ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ มันแน่นอนว่านายไม่ต้องกังวลหรอกนะทุกอย่างจะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรเรื่องแย่ๆพวกเรานั้นจะปกป้องพวกเขาซะก็แค่นั้น
โอ้โหมาแล้วโอเคโอ้
เฮ้ยแกมาได้ซะก็ดี
โหโอ้โหบินได้เลย
เอาละมันก็
ขอบใจนะสีม่วง
เฮ้ยไปซ่อมยานซะ
งั้นฉันขอไปหัวยานแบบ
เอาละปิดอุดรอยรั่ว เอาละ ขอให้มันใช้งานได้ทีเถอะ สีชมพูนายซ่อมเสร็จหรือยังล่ะ
ยังเลยฉันรู้สึกหิวอ่ะฉันไม่มีแรงเลยอ่ะ
เฮ้ยที่ดาวตรงนี้อาจจะมีพิซซ่าก็ได้นะ
โอ้พิซซ่าแล้วโอเคต้องลงเปี้ยง
นั่นมันพังแล้วโว้ย งั้น มาเริ่มกันเลยดีกว่า